ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊มธันยเดช
เหยียบเบรกคิดถึงเมียเข้าเกียร์คิดถึงเธอครับโอ้สรุปคนเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ยธันยเดช Kick Down ครับสัปดาห์นี้ยังอยู่กับ Ford Everest Titanium Plus คันนี้ 10 สปีดคันนี้นะครับวันนี้จะมาพูดถึง 3 จุดที่ผม ได้ไปทดสอบทดลองมาแล้วประทับใจ 1 คือกระจกมองข้างครับโอ้โหเป็นรถที่กระจกมองข้างไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะครับคำนวณจากสายตาเนี่ยราวๆ25 เซนติเมตรก็ยาวลงมาเนี่ยราวๆ20 เซนเลยนะครับใหญ่มากดูครับใหญ่เท่าหน้าเลยฮะโอ้โหหน้าก็ใหญ่แล้วกระจกใหญ่กว่า จุดที่2นะครับเบาะ3เนี่ยก็ถือว่านั่งได้เด็กๆนั่งได้แต่ว่า จุดที่อยากจะโชว์ให้ดูคือการพับเบาะครับปกตินี่บางรุ่นต้องไปดึงสลักเปิดนะครับแต่ว่า Everest ตัวนี้กดปุ่มครับถ้าเจอวัตถุจะเด้งขึ้นมาอ่ะแสดงว่ามีของอยู่ด้านในนะฮะ มีกระเป๋าผมวางอยู่ เด้งไหมนี่ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ประทับใจผมก็คือไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราขับกลางคืนแล้วเราหักซ้ายหรือหักขวารถยังไม่ทันเลี้ยวครับแต่ไฟเนี่ยจะหันไปตามองศาที่เราหมุนพวงมาลัยฉะนั้นทางมืดๆเวลาลุยป่านะครับหักพวงมาลัยก่อนรถยังไม่ทันเลี้ยวนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นทางข้างหน้าและว่าเป็นอย่างไรครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่โอ้โหเป็นไอเทมเด็ดเลยครับของ Ford รุ่นนี้และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 กับ Ford Everest Titanium คันนี้ครับ